สวัสดีครับวันนี้พามาชมบรรยากาศย่านสถานีแม่น้ำนะครับ วันนี้มี พิเศษหน่อยนะครับคุณปู่สี่ศูนย์สี่ห้านะครับไปทำวาระที่บางซื่อนะครับ แล้วตอนนี้ก็ได้ดีเซน คุณปู่มาเปลี่ยนแล้วนะครับ ก็จะมาประจำการ สายแม่น้ำนะครับสับเปลี่ยนย่านแม่น้ำแทนคุณปู่สี่ศูนย์สี่ห้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะได้คุณปู่เบอร์อะไรนะครับที่จะมาเปลี่ยนแทนคุณปู่สี่ศูนย์สี่ห้านะครับ ตอนนี้กำลังจะผ่าน ทางตัดพระรามสี่แล้วนะครับ เห็นเฮดไลท์มาแต่ไกลแล้วนะครับ มองดูไกลๆก็ คุณปู่หน้าเหลืองนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าได้คุณปู่เบอร์อะไรนะครับที่มาแทนคุณปู่สี่ศูนย์สี่ห้านะครับ ผ่านจุดตัดพระรามสี่มาแล้วนะครับ มาแล้วครับ สีเหลืองสวยงามมาแต่ไกลเลยครับ กำลังลอด ใต้ทางด่วนแล้วนะครับ ลองมาดูกันนะครับว่าได้คุณปู่เบอร์อะไรนะครับ มาแล้วครับ คุณปู่เบอร์สี่ศูนย์ห้าศูนย์นะครับ เบอร์สุดท้ายของรุ่นคุณปู่นะครับจะได้มาประจำการ สายแม่น้ำนะครับหรือรถสับเปลี่ยนย่านแม่น้ำนะครับ สุดยอดเลยครับได้คุณปู่เบอร์นี้มานะครับไม่ได้มา เส้นทางสายแม่น้ำแล้วนะครับ มานานแล้วครับ ไปแล้วนะครับคุณปู่มาถึงก็ทำงานเลยนะครับ ตอนนี้อยู่รางสองนะครับกำลังผ่านจุดตัดพระรามสามนะครับ เพื่อสับเปลี่ยนนะครับเข้ารางสามนะครับ แล้วก็จะดันริ้วขบวนแปดหนึ่งเจ็ดไปโหลดเลยนะครับ ปู่จอมขยันนะครับมาจากบางซื่อมาถึง แม่น้ำก็ทำงานเลยนะครับไม่ต้องพักนะครับ ก็เดี๋ยวคุณปู่ก็จะถอยเข้า รางสามนี่นะครับเพื่อต่อริ้วนี้นะครับแล้วก็ดันถอยหลังเพื่อไปโหลดที่ท่าเรือคลองเตยนะครับ ก็ เมื่อกี้ผ่านรางสองมานะครับแล้วก็จะสับเปลี่ยนนะครับแล้วก็ เดินเข้ารางสามนะครับย่านแม่น้ำนะครับเพื่อดันริ้ว คอนเทนเนอร์นะครับ ขบวนที่แปดหนึ่งเจ็ดไปโหลดที่ท่าเรือคลองเตยนะครับ มาแล้วครับ คุณปู่ของเรานะครับ สี่ศูนย์ห้าศูนย์นะครับมาประจำการสายแม่น้ำนะครับ แทนคุณปู่สี่ศูนย์สี่ห้านะครับ เบอร์สุดท้ายของรุ่นนะครับคุณปู่เบอร์นี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะถอย เข้าต่อกับริ้วแปดหนึ่งเจ็ดนะครับแล้วก็ ดันถอยหลังนะครับเพื่อไปโหลดนะครับ ปู่จอมขยันครับมาถึงก็ทำงานเลยครับ ก็เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวก็จะถอยหลังนะครับ เช็คความเรียบร้อยนะครับ ต่อห้าม ต่อท่อลมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะถอยหลังนะครับ เอาริ้วแปดหนึ่งเจ็ดเนี่ยครับ ไปโหลดที่ท่าเรือนะครับ ก็จะถอยหลังจาก ถอยหลังจากรางสามนะครับ เพื่อไปสับเปลี่ยนที่ตรงหอแม่น้ำนะครับ แล้วก็ เดินหน้าไป โหลดที่ท่าเรือนะครับ มาแล้วนะครับ จากเมื่อกี้ที่ถอยหลังนะครับก็สับเปลี่ยนที่ หอแม่น้ำนะครับ เพื่อเลี้ยวซ้ายนะครับมาเส้นทางนี้นะครับ เส้นทางนี้ก็จะไป ท่าเรือนะครับหรือเขาเรียกกันท่าเรือใหม่หรือไม่ก็ท่าเรือคลองเตยนะครับ แล้วก็ไป คลังน้ำมันบางจากนะครับ ที่มีขบวนด่วนดำวิ่งนะครับ มาแล้วครับคุณปู่ของเรานะครับ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์นะครับลากริ้วขบวนแปดหนึ่งเจ็ดนะครับไปโหลดที่ท่าเรือนะครับ เพิ่งมาถึง แม่น้ำนะครับมาจากบางซื่อก็ทำงานกันเลยนะครับเพราะว่าคุณปู่จอมขยันของเรานะครับ สี่ศูนย์ห้าศูนย์นะครับเบอร์สุดท้ายของรุ่นนะครับ กำลังจะผ่าน หลังตลาดปีนังนะครับแล้วก็จุดตัดเลียบเจ้าพระยานะครับ มาเรื่อยๆแล้วครับไหลมาเรื่อยๆครับ ก็ลองนับดูนะครับว่า กี่คอนเทนเนอร์นะครับ เป็นริ้วขบวนแปดหนึ่งเจ็ดนะครับไปโหลดนะครับ